สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชิมอาหารชนิดหนึ่งนะครับจริงๆไม่ใช่เชิงอาหารนะครับมันก็เป็นส่วนประกอบของในการกินอาหารเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือน้ำจิ้มโจรนะครับน้ำจิ้มโจรเนี่ย เป็นที่มาว่าสมัยก่อนเนี่ย ใครที่หนีคดี นะครับหรือใครที่เดินทางไกลๆนะครับก็จะใช้น้ำจิ้มชนิดนี้นะครับพกพาในการเดินทางเพราะว่าหนึ่งละมันทำง่าย สองนะครับเรามีแค่วัตถุดิบเราก็อยากกินตอนไหนเราก็เอามาทำนะครับซึ่งการทำก็ง่ายๆแต่บางท่านก็อาจจะเคยเห็นบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับซึ่งน้ำจิ้มชนิดนี้ นะครับ ตามชนบทปัจจุบันนี้ก็ยังมีการทำกินอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้มันกลายเป็นฮิตในเรื่องเรื่องของน้ำจิ้มซีฟู้ดซะมากกว่านะครับทำให้น้ำจิ้มโจรเนี่ย มันค่อยๆหายไปจากสังคมไทยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาท่านมา ลองทำกันและก็ชิมกันนะครับว่าน้ำจิ้มโจรนี้มันเป็นอย่างไรแล้วมีรสชาติอย่างไรนะครับ ครับส่วนประกอบสำคัญสำคัญสำหรับน้ำจิ้มโจรก็จะมีนะครับพริกขี้หนูนะครับ นะฮะ หอมแดง นะครับ เกลือ น้ำปลา นะครับน้ำตาลนะครับ แล้ว มะนาวนะครับแล้วก็ รสดีนะครับแต่สมัยก่อนก็ไม่ได้ใช้รสดีนะครับสมัยก่อนก็ใช้ผงชูรสกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่าวิธีการนะครับในการทำน้ำจิ้มโจรก็ทำกันอย่างไรนะครับ ครับโดยปกติทั่วไปนะครับน้ำจิ้มเขาจะใช้กระเทียมนะครับแต่ว่าน้ำจิ้มโจรเนี่ยเขาไม่ใช้กระเทียมนะครับเขาใช้ หอมแดงนะครับนะฮะเพราะว่า จริงๆแล้วถามว่าน้ำจิ้มโจรก็คล้ายๆกับ พริกน้ำปลาเหมือนกันนะครับนะฮะเพียงแต่ว่าส่วนประกอบอาจจะมากกว่านะครับ อันดับแรกก่อนเราใช้พริกขี้หนูนะครับหรือพริกที่แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ เราเอามาซอยนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มโจรเขาจะไม่ตำนะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่สมัยก่อนนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยเวลาเขา มีต้องหาเมื่อมีคดีในการหนีตำรวจนะครับเข้าไป ตามหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นชนบทนะครับเพราะนั้น โจรสมัยก่อนไปไหนมาไหนเขาต้อง อย่างไงก็ต้องไม่ทิ้งร่องรอยแล้วก็ต้องไม่ส่งเสียงดังเพราะนั้น เวลาทำ น้ำจิ้มหรือทำ อันดับแรกเรามาหั่นพริกก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ใช้ตำนะครับเขาจะต้องใช้พริกเนี่ยมาซอยนะครับ นะครับ ต้องซอยต้องซอยบางๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราหั่นหยาบๆมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะครับ พริกเนี่ยเวลาเราจะมาซอยนะครับเราไม่ไม่ต้องเอาก้านออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันจะมันจะซอยง่ายนะครับ ผมจะใช้พริกที่เป็น ทั้งสีแดงและสีเขียวมาผสมกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สีมันสวยนะครับ ถ้าสีแดงอย่างเดียวก็จะดูน่ากลัวไปนะครับสีเขียวอย่างเดียวก็ดูไม่น่าทานนะครับ ครับพอเราได้พริกขี้หนูตามต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ซอยหอมแดงกันนะครับสังเกตว่านะครับ น้ำจิ้มโจรเขาจะไม่ใช้กระเทียมนะครับเขาใช้หอมแดงในการทำนะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็อีกอย่างนะครับน้ำจิ้มโจรเขาจะไม่ใช้ ในการตำนะครับเขาจะใช้หั่นหรือว่าเรียกว่าซอยเนี่ยครับเนื่องจากว่า ในการตำเนี่ยมันจะทำให้เกิดเสียงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาเลยใช้วิธี ซอยนะครับ บางท่านก็ อาจจะซอยช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ บาดมือนะครับ ส่วนผมเองเนี่ย ก็จะซอยไวๆหน่อยนะครับ เนื่องว่าผมชอบซอยนะครับ ซอยหอมซอย พริกขี้หนูนะครับอย่าคิดเยอะนะครับ เนื่องจากว่า คนที่บ้านบังคับให้ผมทำกับข้าวทุกวันนะครับก็เลย มีความชำนาญนิดหนึ่งนะครับ อ่านะครับเมื่อเราได้หอมตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่นะครับ พริกขี้หนูที่เราซอยเมื่อกี้นะครับ ใส่รวมกันนะครับ นี่ครับวัตถุหลักๆนะฮะก็จะมีพริกขี้หนูซอยหอมแดงซอยนะครับทีนี้เราก็มาใช้เครื่องปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงก็ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นเกลือนะครับ เพราะว่าผมจะใส่ทั้งเกลือและก็น้ำปลานะครับเพราะเกลือจะได้ออก ความเค็มนะครับแล้วก็น้ำปลาเองเราใส่เข้าไปมันจะได้ความนัวมันจะได้มีความหอมของน้ำปลาด้วยนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยบางทีเขาไม่มีน้ำปลาเขาก็ใช้แต่เกลือนะครับนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีน้ำปลาผมก็เลยใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็จะมี น้ำตาลผมใส่น้ำตาลสัก สองช้อน เล็กๆเนี่ยนะครับเขาเรียกช้อนชาเนาะ นะครับแล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยนะครับ สมัยก่อนเขาใช้ผงชูรสนะครับเขาไม่ใช้รสดีนะครับเพราะสมัยก่อนมันไม่มีรสดีนะครับ ก็ก็เลยนิยมใช้ผงชูรสแต่ผมเองเนี่ยผมไม่ได้ทานผงชูรสนะครับก็เลยเอารสดีมามาใส่แทนนะครับ แล้วก็ พอเราได้เครื่องปรุงเสร็จเราใส่เครื่องปรุงเสร็จนะครับเราก็มาหั่นมะนาวนะครับ แล้วก็มาหั่นมะนาว ใครที่ไม่เคยทำก็ลองดูนะครับ ทีนี้มะนาวผมใช้เครื่องทุ่นแรงนิดหนึ่งนะครับ ผมใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับในการ ในการบีบมะนาวนะครับ เพราะว่า มะนาวช่วงนี้ มันค่อนข้างแพงมากมะนาวช่วงนี้มันแพงมากนะครับ ก็ผมไปซื้อมาจากรถที่เขา เร่ขายนะครับลูก สี่โลร้อยทั้งลูกเล็กนิดเดียวนะครับ ในตลาดยิ่งไม่ไหวนะครับลูกสี่ห้าบาท แล้วก็ซื้อไม่ค่อยลงนะครับ นั้นเราก็ซื้อลูกเล็กๆไม่เป็นไรนะครับแต่ก็น้ำเยอะอยู่นะครับ ใครที่ไม่เคยทำไม่เคยทานก็ลองทานดูนะครับเพราะว่าไอ้น้ำจิ้มโจรเนี่ยนะครับ เราใช้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ กับปลาทอดร้อนๆ หรือว่าหมูทอดเพราะสมัยก่อนเวลาเขา เดินทางหรือว่า โจรผู้ร้ายเวลาเขาหนี ตำรวจนะครับเขาก็จะ เขาก็จะห่อข้าวนะครับ เขาจะห่อข้าวแล้วก็จะมีหมูทอดมีปลาทอดนะครับ หรือบางครั้งเนี่ย เขาไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาก็จะหาพริกขี้หนูระหว่างทางมะนาว เกลือเขาก็ ขอชาวบ้านเอานะครับแล้วก็มากินกับ ผักต่างๆ อย่างเช่นนะครับใบบัวบกนะครับเดี๋ยววันรอบหน้าเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านมาเอา ผมจะพาทุกท่านมา กินใบบัวบกกับน้ำจิ้มโจรให้ดูนะครับโอ้โหเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยทานนะครับ ทีนี้เนี่ยอยู่มาวันหนึ่งผมเคยคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขา ก็เคย เดินทางผิดนะครับ หลงเดินทางผิดนะครับ แล้วก็เขาหนี คดีมา ทั้งชีวิตนะครับ แล้วก็เขา เคยแนะนำนะครับว่า เขาเคยทำน้ำจิ้มแบบนี้กินกับใบบัวบกนะครับ ทีนี้ผมเลยลองเอามากินดูตอนนั้นนะผมว่าอร่อยนะครับ มันอร่อยมาก ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะกินกันได้นะครับ แต่ก็พอกินแล้วมันก็อร่อยนะครับ นะฮะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับพริกน้ำปลาที่เราทานกันอยู่นะครับ คล้ายๆกันครับ แต่ว่า น้ำจิ้มโจรเนี่ยมันจะออกเผ็ดออกเปรี้ยวออกหวานออกเค็มนะครับ ซึ่ง กินกับ ปลาทอดร้อนๆหรือกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับผักอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเช่นใบบัวบกพวกนี้อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาท่านมาดูน้ำชุบโจรนะครับวันนี้ชิมน้ำจิ้มโจรแล้ววันหลังจะดูน้ำชุบโจรเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ มาดูว่าน้ำชุบโจรมันเป็นอย่างไรและอร่อยแค่ไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมไปชิมน้ำจิ้มโจรนี้กันก่อนนะครับ